เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมหลังจากที่ลูฟี่ใช้พลังเขาถึงต้องนอนแห้งเป็นผักตลอดเลย หรือว่ารู้กันไหมครับว่ามันมีร่างพิเศษของลูฟี่ที่มีพลังโหดเท่าๆกับเทพนิกะเลยนะ
วันนี้ผมจะพาไปดูพลังทั้ง หก ร่างของลูฟี่ตั้งแต่เขาออกทะเลมากันครับ
AniKub。
ถ้าเราย้อนกลับไปดูตั้งแต่แรกเนี่ยลูฟี่มันเป็นเด็กธรรมดาธรรมดามากๆเลยนะครับตอนที่อยู่ใน East Blue พอได้ผลโกมุโกมุมาก็ใช้ได้แค่ยืดร่างกายไปเป็นประมาณเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเรามาดูหลังจากที่เข้าไปในแกนไลน์เทียบกับตัวร้ายในแต่ละภาคแล้วเนี่ยพลังของลูฟี่มันเทียบแทบไม่ได้เลยนะครับแบบพวกคล็อกโคไดก็เป็นสายที่โจมตีไม่โดนโดฟลามิงโกก็ควบคุมคนอื่นได้และก็สร้างร่างแยกตัวเองได้ พอย้อนกลับมาดูตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าลูฟี่มันมาไกลเหมือนกันนะครับพอเวลาเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งขึ้นเรื่อยๆลูฟี่ก็เลยต้อง up level ตัวเองเพื่อให้เขาสามารถที่จะปกป้องเพื่อนๆในฐานะกัปตันให้ได้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าแต่ละร่างของลูฟี่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง
ร่างที่ผมคิดว่าเป็นการอัปเกรดพลังครั้งแรกของลูฟี่ก็คือ Afro ลูฟี่
พวกเราจะได้เห็นร่างนี้หลังจากที่ลูฟี่กลับลงมาจากสกายเปียแล้ว แล้วตอนนั้นพวกลูฟี่โดนกลุ่มโจรสลัดฟ็อกซี่ท้าเล่นเกมชิงตัวลูกเรือกัน ชื่อว่าเดวี่แบ็กไฟซึ่งจริงๆในร่างนี้ก็ไม่ได้มีพลังอะไรพิเศษหรอกนะครับ มันมาจากที่อุซปเห็นผมแอฟโฟในห้องแต่งตัวแล้วเกิดชอบขึ้นมา ก่อนที่จะทะลึ่งไปบอกลูฟี่ว่าถ้าเกิดใส่แอฟโฟแล้วมันจะไปปลุกพลังที่ซ่อนอยู่ในตัว และกัปตันมันก็บาจีเชื่อตามซะอย่างนั้นนะครับ ถึงตอนสุดท้ายจะชนะฟ็อกซี่มาได้ก็เหอะ ไปดูร่างต่อไปกันดีกว่านะครับ เกียร์สอง พวกเราจะได้เห็นเกียร์สองหลังจากเหตุการณ์ที่เมืองวอเตอร์เซเว่นผลสรุปของเนื้อเรื่องในเมืองเนี่ยก็คือโรบินตัดสินใจยอมโดนพวก ซี พี ไนน์ จับตัวไปเพื่อปกป้องพวกลูฟี่ใช่ไหมครับ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยลูฟี่เขาไม่สามารถสู้ ซี พี ไนน์ ได้เลยนะ ตามโซก็ไม่ทันโจมตีกายาเหล็กก็ไม่เข้า แต่พอตามโรบินไปถึง เอ็น อี เอส Lobby อยู่ๆลูฟี่ก็ใช้เกียร์สองออกมาเป็นครั้งแรกซะอย่างนั้นนะครับตอนที่สู้กับบรูโน่เวลาที่ใช้เกียร์สองเนี่ยลูฟี่จะเร็วขึ้นพลังโจมตีก็สูงขึ้นทำให้เขาสามารถตามการเคลื่อนไหวของ ซี พี ไนน์ ได้ทันแล้วนะครับแล้วก็โจมตีกายาเหล็กเข้าแล้วด้วย หลักการของเกียร์สองนะครับจะเป็นการที่ลูฟี่ตบที่ขาทั้งสองข้างของตัวเอง เพื่อให้ร่างกายเนี่ยไหลเวียนเลือดได้ดีขึ้น คือถ้าร่างกายของลูฟี่มันไม่เป็นยางเนี่ยการทำแบบนี้มันอันตรายมากๆเลยนะครับเพราะเลือดเนี่ยมันอาจจะสูบฉีดดีเกินไปจนมันทะลักออกมาเลย ซึ่งพอทำแบบนี้แล้วนะครับร่างกายของลูฟี่จะเผาผลาญพวกอาหารที่กินเข้าไปออกมาเป็นพลัง ในอนิเมะเนี่ยพวกเราจะเห็นตัวลูฟี่มีสีชมพูหน่อยๆด้วยนะ และพวกไอน้ำที่พุ่งออกมาเนี่ยก็มาจากเหงื่อของลูฟี่ที่โดนเผาผลาญไปด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าเพราะหลักการนี้มันมาจากการเผาผลาญพลังงานของตัวเอง ในทางกลับกันเนี่ยเกียร์สองก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับถ้าเกิดว่าร่างกายของลูฟี่ไม่มีอะไรให้เผา ลองถ้าลูฟี่ไม่ได้กินอะไรไว้เลย เขาก็จะใช้เกียร์สองไม่ได้นะครับแปลว่าที่เราเห็นลูฟี่กินเยอะมากๆเนี่ยก็เพราะว่าอาหารพวกนั้นมันจะกลายไปเป็นพลังงานที่เก็บไว้ในตัวลูฟี่นั่นเองแต่ตอนแรกลูฟี่ใช้พลังนี้ได้แค่สิบนาทีเท่านั้นเองนะครับแล้วเกียร์สองเนี่ยก็จะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆให้ใช้ได้นานขึ้น ที่เห็นชัดสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงมารีนฟอร์ดนะครับที่ลูฟี่เลือกที่จะปลดเกียร์สองเป็นช่วงเวลาสั้นๆเพราะจะได้ไม่ต้องเผาผลาญพลังงานทั้งหมดให้หายไปในทีเดียวนะครับแล้วพอชนะบรูโน่มาได้คู่ต่อสู้คนต่อไปของลูฟี่ก็จะเป็นตัวตึงที่สุดใน ซี พี ไนน์ ล็อบลุจิในเหตุการณ์ตอนนั้นมันเลยทำให้ลูฟี่ต้องงัดเอาเกียร์สามออกมาใช้นะครับซึ่งร่างนี้จะเป็นพลังที่ลูฟี่เป่าลมเข้าไปในกระดูกของตัวเองจากนิ้วทำให้ส่วนแขนของเขาเนี่ยใหญ่ขึ้นมากๆแต่ว่าในช่วงแรกๆที่ใช้เกียร์สามออกมาก่อนช่วง time skip ดูเหมือนว่าพลังนี้จะทำให้การเคลื่อนไหวของลูฟี่ช้าลงนะครับเพราะว่าลูฟี่ยังควบคุมมันได้ไม่เต็มที่แถมข้อเสียใหญ่หลวงของเกียร์สามเนี่ยก็คือหลังจากที่ใช้ตัวของลูฟี่ก็จะหดเหลือตัวนิดเดียวด้วยนะซึ่งผมไปตามหาข้อมูลมามันมีหลายต่อหลายเหตุผลมากเลยนะครับแล้วก็เป็นทฤษฎี ล้วนๆด้วยไม่มีอะไรมายืนยันเลย ว่าทำไมลูฟี่ถึงตัวหดลง มันมีทั้งทฤษฎีที่ว่าร่างกายมันเสียสมดุล หรือว่าทฤษฎีที่ว่าร่างกายของลูฟี่เนี่ยมันเป็นเหมือนลูกโป่งที่เวลาเป่าลมเข้าไปเยอะๆแล้วพอปล่อยออกมา มันก็ต้องใช้เวลาสักพักเพื่อคืนสภาพก่อนเป่านะครับ แล้วในเรื่องเนี่ยเรารู้แค่คำพูดของลูฟี่เองนะครับที่ว่าเขาใช้เกียร์สามไปหนึ่งนาทีแปลว่าตัวเขาก็จะหดเล็กลงประมาณหนึ่งนาทีมั้งตอนที่ต้องสู้กับรุจิที่ เอ็น เอส Lobby เนี่ยกว่าลูฟี่จะชนะมาได้มันทุลักทุเลสุดๆไปเลยนะครับแล้วลูฟี่ก็เกือบจะโดนจัดการไปทั้งที่ตัวหดอยู่ด้วยแต่ว่าหลังเหตุการณ์ช่วง time skip สองปีนะครับผลจากการฝึกกับซิลเวอร์เรรี่มันทำให้ลูฟี่เนี่ยกำจัดข้อเสียของเกียร์สามออกไปได้ซะอย่างนั้นนะครับสังเกตได้จากตอนที่กำลังจะดำลงไปที่เกาะเงือกนะครับตอนนั้นลูฟี่ต้องไปสู้กับคราเคนใช่ไหมและในฉากนี้ลูฟี่ควบคุมลมที่เป่าจากแขนซ้ายไปที่แขนขวาแล้วก็เสริมพลังหมัดของตัวเองด้วยฮาคิเกราะเข้าไปด้วยเห็นชัดๆเลยนะครับว่าการควบคุมลมในตัวเนี่ยคล่องขึ้นเยอะเลยแถมหลังจากที่ต่อยเรือโนอาเป็นเวลานานเนี่ยตัวของเขาก็ไม่หดเล็กลงแล้วนะครับช่วง time skip สองปีเนี่ยเป็นช่วงเวลาสำคัญของลูฟี่มากๆเลยนะเพราะว่าเป็นช่วงที่เติบโตทั้งพลังในการต่อสู้แล้วก็นอกจากเกียร์สามแล้วลูฟี่ก็ได้เรียนรู้การใช้ฮาคิทั้งสามรูปแบบมาด้วยนะครับก็คือฮาคิสังเกตพลังที่ทำให้คนใช้เนี่ยสามารถอ่านการเคลื่อนไหวของศัตรูล่วงหน้าได้ในช่วงเวลาสั้นๆถ้าฝึกหนักๆหน่อยเนี่ยก็เห็นอนาคตได้เลยนะครับฮาคิเกราะมันเป็นพลังที่เหมือนกับการเคลือบเกราะไว้บนร่างกายหรือว่าส่งไปที่อาวุธต่างๆเพื่อเสริมการโจมตีให้แข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็พลังป้องกันที่ทรงพลังมากขึ้นแล้วก็คนที่ใช้ฮาคิเกราะได้เนี่ยสามารถโจมตีพวกผลปีศาจสายโลเกียได้ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ฮาคิราชันคุณสมบัติเดียวที่ไม่สามารถฝึกได้นะครับเป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดขนาดพวกโหดๆแบบพลเรือเอกเนี่ยก็ยังใช้ไม่ได้เลยนะครับฮาคิราชันมันคือการปล่อยจิตคุกคามออกมารอบๆถ้าเกิดว่าคนแถวนั้นไม่ได้ตั้งสติให้ดีเนี่ยรับรองว่าหมดสติแน่ๆซึ่งการฝึกบนเกาะสุดโหดของเลลี่เนี่ยทำให้ลูฟี่เขาสามารถอัพเลเวลจนได้ร่างเกียร์สี่มาด้วยนะเพราะว่าต้องใช้ร่างนี้ต่อสู้กับสัตว์ป่าโหดๆบนเกาะนะครับพวกเราจะได้เห็นลูฟี่งัดเกียร์สี่ออกมาใช้ครั้งแรกตอนที่สู้กับดองกีโฮเต้โดฟามิงโกและก็ในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่ลูฟี่เริ่มเจอคนที่ใช้ผลปีศาจที่พลังตื่นขึ้นมาแล้วด้วยนะครับซึ่งเกียร์สี่นี้จะมีร่างย่อยๆสามร่างนะครับตามรูปแบบของศัตรูที่ลูฟี่ต้องสู้ด้วยร่างแรกที่เราจะเห็นเนี่ยก็ชื่อว่าบาวแมนนะครับตอนใช้บาวแมนเนี่ยร่างกายของลูฟี่จะขยายใหญ่ขึ้นเยอะมากๆแล้วก็ที่ตัวกับแขนเนี่ยก็จะเคลือบด้วยฮาคิเกาะเอาไว้ในร่างบาวแมนเนี่ยจะเปลี่ยนการเคลื่อนไหวของลูฟี่ไปเลยนะครับถึงลูฟี่จะเร็วขึ้นแต่เขาก็จะยืนเฉยๆไม่ได้นะครับร่างกายมันจะเด้งไปเด้งมาแทนแต่ว่าไอ้ความเด้งไปเด้งมาเนี่ยมันทำให้เขาสามารถเดินบนอากาศได้ด้วยนะคล้ายๆเดินชมจันทร์ของพวกไซเฟอร์โพลเลยนะครับแต่ว่าข้อเสียใหญ่หลวงของการใช้พลังของลูฟี่มันก็ยังไม่ได้หายไปไหนนะครับทุกคนเพราะว่าถึงจะอัพเลเวลมาแล้วแต่ลูฟี่ก็ไม่สามารถคงสภาพเกียร์สี่ไว้ได้นานถ้าเกิดว่าลูฟี่งัดเกียร์สี่ออกมาใช้และเอาชนะไม่ได้เขาจะต้องกลับมาอยู่ในร่างปกติแล้วก็ใช้ฮาคิไม่ได้เป็นเวลาสิบนาทีและจุดอ่อนอีกจุดของเกียร์สี่ก็คือเรื่องของฮาคินะครับเพราะว่ามันเป็นพลังที่เหมือนกับใช้วัดกันว่าฮาคิของใครแข็งแกร่งกว่าก็ชนะไปแปลว่าถ้าเกิดมีคนใช้ดาบเคลือบฮาคิแล้วฝั่งนั้นดันทะลึ่งแข็งแกร่งกว่าลูฟี่คนคนนั้นก็จะฟันลูฟี่เข้านะครับเกียร์สี่ร่างที่สองก็คือแท้งแมนลูฟี่จะใช้ร่างนี้ตอนที่สู้กับชาร์ลอตแครกเกอร์นะครับจริงๆแล้วเรายังไม่เห็นร่างนี้เวอร์ชันปกติเลยนะเพราะว่าลูฟี่ใช้มาแค่ร่างอิมเท่านั้นเองนะครับในตอนนั้นเนี่ย ลูฟี่คือลูกชิ้นยักษ์ชัดๆแทงแมนก็ตามชื่อเลยนะครับพลังป้องกันของลูฟี่จะเพิ่มขึ้นเยอะมากๆจากตอนแรกที่แคคเกอร์ฟันลูฟี่เข้าในร่างบาวแมนนะครับพอมาเป็นร่างนี้ก็ฟันไม่เข้าซะอย่างนั้นแล้วเกียร์สี่ร่างสุดท้ายที่เราเห็นตอนนี้ก็คือ Snake Man นะครับลูฟี่ใช้ร่างนี้ออกมาตอนที่สู้กับคาตาคุริในร่าง Snake Man เนี่ยลูฟี่จะไม่ได้ตัวพองแบบสองร่างก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่าร่างกายจะเคลือบด้วยฮาคิเกาะอยู่เหมือนเดิมนะการโจมตีของลูฟี่จะเด้งไปเด้งมาได้อิสระมากขึ้นบวกกับการใช้ฮาคิสังเกตประกอบไปด้วยมันเลยทำให้การโจมตีของลูฟี่ในร่างนี้เนี่ยแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับแต่ว่าพอทุกอย่างมันถูกโฟกัสไปอยู่ที่การโจมตีมันเลยทำให้ร่างนี้เนี่ยมีพลังป้องกันห่วยที่สุดเลยนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบร่างนี้มากเลยนะเท่สุดๆเลยนะครับทุกคนและถัดมาก็เป็นร่างของผลโกมุโกมุที่ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับทำให้เราได้เห็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดของลูฟี่ณตอนนี้แล้วนะครับก็คือเกียร์ห้าเทพนิกะในร่างนี้นะครับอะไรก็ตามที่ลูฟี่แตะเนี่ยมันจะกลายเป็นยางไปหมดเลยนะและพลังในการต่อสู้เนี่ยก็หลากหลายเพิ่มขึ้นด้วยลูฟี่สามารถขยายตัวได้เท่ากับคนยักษ์สามารถยืดพื้นขึ้นมารับลมหายใจของไคโดได้หรือว่าเปลี่ยนร่างกายของไคโดเป็นยางตอนที่โดนกินเข้าไปแถมของบางอย่างที่ไม่น่าหยิบมาใช้ได้อย่างสายฟ้าเนี่ยลูฟี่ก็สามารถเปลี่ยนมันกลายมาเป็นยางแล้วก็มาเป็นพลังใหม่ได้ซะอย่างนั้นซึ่งนอกจากพลังของผลปีศาจแล้วฮาคิในร่างนี้ของลูฟี่ก็ถูกปล่อยออกมาในปริมาณที่เยอะมากๆด้วยนะครับไคโดเองยังบอกเลยนะว่าฮาคิราชันกับฮาคิเกาะที่เคลือบลูฟี่เอาไว้เนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยแต่ว่าถึงจะเทพยังไงร่างนี้มันก็มีข้อเสียเหมือนเดิมนะครับก็คือถ้าลูฟี่ปลดโหมดเกียร์ห้าออกไปร่างกายของเขาก็จะน่วมเป็นผักเหมือนเดิมนะครับแบบตอนที่ลูฟี่ปลดเกียร์ห้าออกมาตอนที่สู้กับรุจิที่เกาะเฮดเอของดรเวก้าพังพอเห็นแบบนี้ก็เดาได้เลยนะครับว่าถึงพลังของผลปีศาจจะตื่นขึ้นมาแล้วแต่ว่ามันก็ยังทำงานคล้ายกับเกียร์สองกับสี่อยู่ก็คือพลังนี้จะทำร้ายร่างกายตัวลูฟี่เองอยู่ดีแล้วทุกคนรู้ป่ะครับว่ามันมีร่างพิเศษอีกร่างนะที่ผมคิดว่าร่างนี้อาจจะแข็งแกร่งเท่ากับเกียร์ห้าของลูฟี่ได้เลยนะครับก็คือ Nightmare ลูฟี่พวกเราจะได้เห็นร่างนี้ตอนที่ลูฟี่ไปสู้กับเก็กโคโมเรียนะครับความสามารถในร่างนี้สูงมากๆเลยนะเอาจริงๆถ้าไม่นับว่ามันเป็นสถานการณ์พิเศษนะครับผมว่าร่างนี้ของลูฟี่แข็งแกร่งสุดๆไปเลยสาเหตุหลักๆที่ร่างกายนี้มันแข็งแกร่งมากๆก็มาจากพลังของเก็กโคโมเรียเองนั่นแหละนะครับที่เขาจะยึดเงาของคนอื่นมาแล้วก็เอามายัดใส่ซอมบี้ทำให้พวกซอมบี้พวกนั้นเนี่ยมีความสามารถของเจ้าของเงาตัวนั้นแล้วในตอนที่สู้กันเนี่ยลูฟี่ไปเจอกับกลุ่มโจรสลัดลอล่านะครับที่พวกเขาเนี่ยเก็บรวบรวมเงาของเก็กโคโมเรียมาขังเอาไว้แล้วตอนนั้นพวกลอล่าก็เอาเงาทั้งหมดเนี่ยไปยัดใส่ในตัวลูฟี่นะครับเพราะว่าเห็นว่าลูฟี่มีโอกาสที่จะชนะเก็กโคโมเรียได้คิดซะว่าเงาพวกนี้มันเป็น buff พิเศษแล้วกันนะครับที่มันจะส่งผลแค่สิบนาทีแล้วหลังจากนั้นเงาทั้งหมดจะกลับไปสู่เจ้าของแล้วด้วยความที่ลูฟี่ร่างกายมันแข็งแกร่งกว่าคนปกตินะครับทั้งพละกำลังและก็ด้านจิตใจทำให้ลูฟี่เนี่ยสามารถยัดเงาลงไปได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเงาเลยนะครับทั้งนั้นที่คนปกติเนี่ยแค่ สามถึงห้า เงาก็หมดสติแล้วร่างนี้ของลูฟี่จะเปลี่ยนไปเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็พวกดาบที่ปกติลูฟี่ใช้ไม่เป็นเลยเนี่ยพอยัดเงาของนักดาบเข้าไปก็เก่งขึ้นมาซะอย่างนั้นการพูดการจาที่โหวกเวกโวยวายก็สุขุมขึ้นด้วยนะร่างนี้ทำให้ลูฟี่สามารถเอาชนะออสเผ่ายักษ์ในตำนานที่มีเงาของลูฟี่สิงอยู่ได้เลยนะครับแล้วสุดท้ายก็จัดการเก็กโคโมเรียไปได้ด้วยแล้วทุกร่างที่ผมพูดมาเนี่ยก็เป็นสเกลพลังของลูฟี่หลังจากที่ออกทะเลมาได้เพียงแค่สองปีเท่านั้นเองนะครับอีกอย่างลูฟี่ยังมีอุปสรรคใหญ่ๆรออีกเยอะเลยนะพวกตัวหลักๆที่เป็นปัญหาแน่ๆเนี่ยก็หนวดดำและก็น่าจะแชงคูดอีกนะครับไม่แน่ว่าในอนาคตพวกเราอาจจะได้เห็นพลังใหม่งอกขึ้นมาอีกก็ได้มารอดูกันดีกว่านะครับว่าพลังของลูฟี่มันจะไปจบที่ร่างไหนกันอีกนะใครชอบร่างไหนคอมเมนต์บอกผมกันไว้ได้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าผมเจอเรื่องน่าสนใจอะไรบ้างในตอนที่ดูลูฟี่ภาคคนแสดงผมทำคลิปไว้แล้วนะครับกดดูกันต่อได้เลย